สวัสดีครับบ่าย 2:25 น.ของวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 ครับวันนี้ผมให้ดูพระร่วงหลังรางปืน กุวัดพระศรีรัตนวัดมหาธาตุ ข้างหลังรางปืนเป็นจักรพรรดิแห่งพระเนื้อชิน เนื้อตะกั่วสนิมแดงครับอันนี้เป็นเนื้อเป็นธรรมชาติเลยครับอันนี้จะเห็นว่าพอดูหน้าพระปุ๊บอุ่นใจขึ้นมาเลย พอดูหน้าพระปุ๊บใช่เลยครับเป็นขอมในยุคโบราณ อันนี้เป็นมือทางด้านซ้ายขององค์พระหรือเป็นด้านขวาของด้านหน้าจอเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อเกินครับเนื้อเกินนี่เป็นจุดตำหนิประมาณ8จุด จุดตำหนิของพระเนื้อชินของพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยมีถึง8จุดแต่ว่าใน8จุดนั้นน่ะ จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับองค์พระขึ้นอยู่กับความกุความเก่าหาเจอหาไม่เจอ ของผมนี้ก็เหมือนเดิมครับเนี่ยถ้าแบ่งเป็นส่วน10ส่วนเนี่ยของผมจะเจอประมาณ อย่างน้อย8ส่วน8ถึง10ส่วนเลยสำหรับองค์นี้เนื้อหาสาระใช่ครับ เนื้อหาสาระใช่ขนาดองค์ใช่องค์ใหญ่ หนักมีองค์นี้มีน้ำหนักครับเนื้อสนิมแดงนี่เกิดขึ้นมาเลยเหมือนคนเป็นกากเกลื่อนอย่างที่อาจารย์บางท่านพูดไป แล้วก็เนื้อสนิมแดงนี่สนิมแบบไม่เท่ากัน เป็นสนิมที่ค่อยๆจากสนิมจากด้านในออกมาคราบลักคราบกุคราบไข่ขาวนี่ชัดเจนครับ องค์นี้ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ผมมี3องค์นะครับแต่ว่าเนื้อหาสาระนี่แตกต่างกันไปผมเห็นว่าองค์เนี้ยน่าจะมั่นใจที่สุดแหละเพราะว่า ตรงที่สุดอันนี้ผมจะให้ดูเนื้อเกินที่อยู่ตรงจักรแล้ขององค์พระแล้วก็นี่ถ้ามองดีถ้ามองกล้องจะมองเห็นเล็บเลยอันนี้เป็นมือที่จะต้องตรงมาเป็นนิ้วตรงกับบัวอันนี้เป็นหมวกชีปงหมวกชีบงอะไรที่เขาเซียนเขาพูดกันนะครับ เดี๋ยวผมทำไปเรื่อยผมก็จะค่อยๆค่อยๆซึมซาบค่อยๆค่อยๆชัดเจนไปเรื่อย คลิปนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมมันน่าจะเป็น EP ที่213หรือ214คือ214ก็สำหรับคลิปที่หรือ EP ที่เป็นพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่ EP ที่240ก็คือมีหลังรางปืนเนี่ย40 EP ก็คือถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยก็คงเนื้อหาสำหรับ พระร่วงหลังรางปืนเนี่ยคงหมดแล้วก็จุดติจุดตายจุดเจอจุดเด็ด จุดหายเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยคุยกันทีละจุดๆไป เนื่องจากพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยมีอายุการสร้างที่ค่อนข้างเก่าแล้วก็เนื้อเป็นเนื้อสนิมแดงพระองค์ที่สวยจริงๆเลยก็มันก็ไม่ได้แปลว่าใหม่คลิกหรืออะไรนะครับก็จะเป็นองค์สนิมทั่วไปเหมือนเหล็กที่ผ่านการใช้งานเป็นสนิมแดงสนิมแดงที่เราพูดถึงกัน องค์ของผมองค์นี้ก็ค่อนข้างจะเห็นชัดว่าเป็นสนิมแดงแล้วนะแต่สนิมแดงนี้กำลังลุกลามไม่ก็ยังไม่ทั่วองค์นะครับ ปลายคลิปแล้วเดี๋ยวยังไงผมฝากคลิปนี้ ให้เพื่อนๆได้ดูองค์นี้มีน้ำหนักครับมีน้ำหนักเท่าคล้องนี่มีน้ำหนักพอสมควรขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ